คลิปนี้เป็นคลิปแรกของ สองพันยี่สิบห้า ครับ และสำหรับผมที่อวยพรให้ใครไม่ค่อยเป็นนะ ผมก็จะอวยพรให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับผม และคลิปนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตของ A Universal Time ในส่วนของอัปเดตคริสต์มาสครับ ก่อนที่ดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าอัปเดตคริสต์มาสมีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะ
สุขใจและกายรวมกัน
A Universe Time อัปเดต สี่จุดหนึ่ง คริสต์มาสอัปเดตในวันที่ หนึ่ง ปีใหม่ อัปเดตค่อนข้างที่จะช้านะทุกคน เพราะว่าปกติ A Universe Time นี่มันอัปเดตได้เร็วมากๆเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับผม จะมี สอง ability ที่ถูก rework เข้ามานะ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้า Candy ตัวนี้มันมันมีอยู่ในเกมอยู่แล้วหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นในปีที่แล้วนะครับสำหรับคริสต์มาสนะ ผมเพิ่งมาเล่นปีนี้นะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ปีที่แล้วดิ ปีที่แล้วของปีที่แล้วอ่ะ เออเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเล่นละกันอ่ะพูดอย่างนั้นนะ ก็จะเป็นการ rework นะสำหรับเจ้าคิรัวกับเจ้าแคนดี้ตัวนี้นะ ส่วนวิธีการทำเจ้าแคนดี้น่าจะเหมือนกับชินิงามิเลยครับ จะมีบอสที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็บอสจะเกิดทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะ เราจะได้ไอเทมจากเจ้าบอสตัวนั้นครับ Candy Cutlet Blade นะ แล้วก็ไปคุยกับเจ้าซันตาครูสหรือว่ามันซันตาคลอสวะ ไปคุยกับเจ้าซันต้าเพื่อสำเร็จ quest แล้วก็ได้ ability นี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ทุกคนดูเนาะ ต่อมาครับจะเป็นคิรัว เจ้าคิรัวตัวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเอาออกจากที่ craft หรือยังเจ้าโยโย่เนี่ย คือมัน craft ได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมก็ทำคลิปแยกมาอีกทีครับ หรือว่าไปดูคลิปล่าสุดของ A Universe Time ก็ได้มั้งผมทำคิรัวอยู่นะกับเจ้า ดี โฟร์ ซี Love Train ไว้นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ map ที่ทำให้เข้ากับธีมคริสต์มาส แล้วก็จะเป็นพื้นที่ใหม่ครับ i for Treat เหรอ น่าจะใช่นะ ก็สามารถวาร์ปได้จาก เอ็น พี ซี ชื่อตัวนี้เลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกล่องคริสต์มาส อารมณ์น่าจะเป็นแบบอีเวนต์ของฮาโลวีนเลยนะครับผมที่จะตีมอนตีบอสแล้วมันจะ drop มาเป็น candy แล้วเราก็ไปแลกกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งแล้วเราก็จะได้มาเป็น fragment เนี่ยเงินม่วงผมจะเรียกว่า fragment ละกัน แล้วก็จะเอา fragment เจ้าตัวนี้ไปซื้อ skin นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ skin ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะ โอ้อะมาดูกันที่ตัวแรกครับ skin ของข่าเป็นเอ่อคริสต์มาสไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ให้เจ้าขานี่ก็จะมี Steel Ball แล้วก็ King of Curse Sukuna มี skin สักทีครับ อ่า แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Sticky Finger อุ้ยทุกคน Sticky Finger skin ค่อนข้างที่จะสวยนะ แล้วก็จะเป็น The Whistle นะ แล้วก็จะเป็น Taka X โฟ โอ้ย skin ของ Taka X โฟ ค่อนข้างที่จะดูดี แล้วก็จะเป็นในส่วนของชินิงามิสำหรับใครที่ไม่มีชินิงามินะทุกคนก็พลาดไปแล้วครับ มันมีเฉพาะในอีเวนต์ฮาโลวีนต้องรอฮาโลวีนปีหน้าเผื่อมันเอากลับเข้ามาให้ทำใหม่นะ เราจะเป็นในส่วนของ Sorcerer Killer นะครับผม แล้วก็ d f o s h i นะอู้ผมชอบ skin ของ Sticky Finger d f o s h i แล้วก็ สกาเอ็กโฟนะทุกคนค่อนข้างที่จะสวยสวยมากๆนะครับผมต่อมาก็จะเป็นพื้นที่ใหม่เอ้ยไม่ใช่พื้นที่ใหม่บอสตัวใหม่ครับเป็น raid boss เอ๋ raid boss นี่คล้ายๆกับเจ้ามโหรากาเลยไหมถ้ามันเป็น raid boss เจ้าบอสตัวนี้นะครับผมจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะคล้ายๆกับเจ้าบอสฮาโลวีนแน่เลยผมว่าแล้วก็เราต้องทำ damage สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผมถึงจะได้ของขวัญจากเจ้ากริมพุชตัวนี้ใช่ไหมมันอ่านว่ากิมพุช แล้วก็จะมีในส่วนของ raid drop ครับ Candy Base สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Random Event Mount ก็จะเป็นพวก พวกขับขี่อ่ะพวกยานพาหนะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วจะมี Peppermint ไอ้ Peppermint กับ Candy Can อย่างนี้น่าจะเอาไว้แลกของพวก Fragment นะครับผมถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็เป็น เอ็น พี ซี ใหม่ครับไว้สุ่ม stat ของนิสัยนะสมมุติ stat นิสัยของเราไม่ดีเนี่ยเราก็มาสุ่มกับเจ้าตัวนี้ได้นะโดยอันแรกมันต้องใช้ หนึ่งแสน U Shard ครับก็คือเงินฟ้าแล้วก็สิบ Rebirth ขึ้นไปถึงจะสามารถ reroll ได้แล้วก็อันที่สองเราต้องใช้หนึ่งร้อย U Point ครับก็คือค่าของเงินเติมอ่ะแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้อง rebirth ครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะอ่าสมมุติผมได้ godly แล้ว stat กากๆเนี้ยผมก็เอามารีกับเจ้าตัวนี้ผมก็จะได้ stat ดีขึ้นมานะแล้วก็จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับที่ warp ไปพื้นที่ใหม่นะ Ice Fortress แล้วจะเป็นซันตาครูซตัวอ่าไว้ทำ quest นะครับผมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของ skin นะครับผมเราสามารถเปิดกล่อง skin ได้ ห้าสิบ กล่องต่อวันเท่านั้นด้วย U Shard โอ้ย ไอ้เหี้ยมัน nerf ทุกคนมัน nerf เราสามารถเปิดได้แค่ห้าสิบครั้งเท่านั้นต่อวันครับแล้วก็จะมีกล่องที่สามารถ drop จาก เอ็น พี ซี ได้ด้วยนะเป็น skin นะอ่ากล่องสามารถ drop skin ได้แล้วจาก เอ็น พี ซี ครับแล้วจะมี game mode ที่เปลี่ยนไปมีพวก skin ใหม่โอ้ skin สวยแต่ไม่มีเงินไอ้น้องเป็นยานพาหนะขับขี่อันใหม่จากอีเวนต์นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน drop จากบอสหรือเปล่าค่อนข้างที่จะดีนะผมว่าอันแรกสวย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 สุดแหละเราจะเป็น Q Effect ครับ อืมมีหลายอันมีหลายอันก็ที่เหลือก็จะเป็นการ nerf นู่นนี่นั่นเนาะนี่ Sukuna nerf ลงไปแล้วทุกคน Sukuna กากลง <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าครับอ่ะตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในส่วนของตัวเกมแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดู เอ็น พี ซี ที่จะ warp ไปเกาะใหม่กันนะเราต้องมาที่ Central Center ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนดู map ดีเชีย map สวยนะมีแสงเหนือด้วยนู่นข้างบนเออมีแสงเหนือด้วยอืมเดี๋ยวเรา warp เข้าไปเกาะใหม่ก่อนบอสจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อน ตอนนี้เพิ่งสิบเก้านาทีของเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟ วี พี หมดแล้วครับ <laughs> ขี้เกียจซื้อใหม่อ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นเอ่อ map ของ jujutsu Kaisen อยู่อะเออ ก็เลยเอาไว้ก่อนสำหรับ map นี้ เดี๋ยวถ้าเราได้โดเมนสักหนึ่งโดเมนแล้วเราค่อยมาเล่น Universe Time ต่อนะครับอู้ทุกคนดูเกาะไม้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราต้องสู้กับบอสตรงไหนนะ เพราะว่าเกาะมันค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ เราอาจจะต้องสู้กับบอสตรงนี้ก็เป็นไปได้นะเอ้ยเอ้ยนี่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 ไงนี่ไงที่สู้กับบอสครับ เราต้องขึ้นสะพานมานะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้อ่านี่ตรงห้องสมุดตรงนี้น่าจะเป็นที่สู้กับบอสครับ เหมือนกับฮาโลวีนเลยอ่ะ <laughs> นี่เขาเอาห้องฮาโลวีนมา rework ใหม่วะเนี่ย แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยทุกคนมีถุงเท้า ถุงเท้าตัวนี้จะเอาไว้เช็คนะครับ ว่าเรามี candy กับเปปเปอร์มินต์อยู่เท่าไหร่นะ แล้วเราก็เอาไปแลกไอ้ fragment ใช่ไหม ขอ warp ก่อน ต่อมาครับก็จะเป็นที่เอาไว้แลก fragment นะทุกคนอยู่ไหนวะสำหรับที่แลก fragment ครับเราก็สามารถเอาไปแลกกับซานต้าได้เลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของนี่ซานต้าเอาไว้แลก quest นะครับผมไม่ไม่ใช่แลก quest ดิ รับ quest งั้นผมรับเลยอ่ะเราก็จะได้ quest เจ้าตัวนี้ครับ A Cool and Sweet Adventure นะไหนดูซิมันให้เราทำอะไร มันจะให้เราไป defeat hooligan ยี่สิบ ตัวครับ อืม เดี๋ยว quest พวกนี้ผมเอาไว้ทำทีหลังนะครับ ทุกคนแยกเป็นอีกอีกคลิปนะสำหรับเจ้าดาบ candy นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ skin ใช่ไหมนี่เป็น skin event ใหม่ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Q Effect นะ Q Effect จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด Q Effect ครับ rate เท่ากันหมด แล้วก็จะเป็น skin จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พวก skin เก่าๆของอีเวนต์ของคริสต์มาสของปีที่แล้วอ่ะ มันก็จะถูกเอากลับเข้ามาในกล่องด้วยนะ อ่า ก็ทั้งหมดน่าจะประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับอัปเดตของคริสต์มาส เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะโชว์คิรัวให้ทุกคนดูดีกว่า คิรัวอยู่ในระดับ epic เนาะ อืม คิรัว เอ้ย คิรัว cosmetic อยู่ไหนวะ ขออนุญาตเปิด cosmetic ก่อน วิดีโอ แล้วก็ cosmetic เปิด on อ่า คิรัว อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เจ้าบอสเกิดแล้วเหรอ มันยังไม่ครบหนึ่งชั่วโมงเลย เดี๋ยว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 ผมไปตีบอสดีกว่าทุกคน ตีให้ทุกคนดูด้วย โอ้โห ว่าจะรีวิวคิรัวให้ดู รีวิวแค่ skill บางส่วนแล้วก็โมเดลอะเอ๋แสดงว่าเจ้าบอสตัวนี้เกิดตามเวลาเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า อ๋อ เจ้าบอสตัวนี้มันเกิดตามเวลาจริงครับ ขออภัยด้วยทุกคน มันไม่ได้เกิดตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะ ตอนนี้เที่ยงตรงแล้วครับ ตอนนี้เที่ยงตรงแล้วบอสมันก็เลยเกิด โอเค raid boss raid boss ถ้าเป็นบอสธรรมดา มันจะเกิดตามเวลาเซิร์ฟเวอร์ แต่ถ้าเป็น raid boss มันจะเกิดตามเวลาจริง ผมจะจำตรงนี้ไว้ครับ เอ้นี่ผมจะกดคลิกขวาแล้วก็กดตีเลย <laughs> ไอสัตว์ เฮ้ยเพื่อนมันไม่ใช่ map จูจุสึไคเซนโอ้โหเล่น map จูจุสึไคเซนมาแล้วงง โอ้ยเดี๋ยวมันตัวเล็กได้ด้วยเหรอ ขออนุญาต เอ้า อาณาเขตแตกโอ้โหแม่ง cancel อาณาเขตของเราได้ด้วย โอ้เราได้มาเป็น title สามอันวิแล้วผมก็ได้เจ้าแคนดี้มาด้วยครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยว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 นี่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 ผมได้มาเป็นเจ้าแคนดี้ด้วยอยู่ไหนวะ เนี่ยผมได้มาเป็นแคนดี้เอ้ยโอ้โหค่อนข้างที่จะโชคดีตีตัวแรกเราก็ได้เลยแล้วก็มาดูในส่วนของ title ไหนวะนี่โอ้ย title สวยนะ Slayer of Gampy ยุติเยติก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆครับขอบคุณครับบ๊ายบาย